สวัสดีครับ พบกับ ท่องเที่ยววันว่างกับสำรวจตะวันออกนะครับวันนี้ พาเพื่อนๆมาอยู่กันที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับ เส้นทางที่จะ ไปวันนี้จุดมุ่งหมายนะครับวันนี้ก็อาจจะมีอยู่หลายจุดนะครับนะ จุดแรกนะครับก็จะพาเพื่อนๆไปยัง ชายหาดรับนะครับ รับ หรือไม่รับไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูกัน ชื่อว่าชายหาด หาดยินยอมนะประมาณนั้น แล้วก็หาดที่มันอยู่ใกล้กับทาง หาดจอมเทียนนะครับใกล้กันแล้วก็เดี๋ยว เสร็จจากตรงหาดตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะไปยังหาดหนึ่งอีกหาดหนึ่งเป็นหาดลับเหมือนกัน เขาเรียกว่าหาดพระตำหนักนะครับนะ โอเคครับนะเดี๋ยววันนี้สำรวจตะวันออกนะครับพามาเที่ยวเมืองพัทยาแล้วกันนะมาแบบ ไม่ไกลมากนะครับนะจากที่พัก ก็ พัทยาก็ถือว่าเป็นอีก แหล่งหนึ่งนะครับที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับนะ ชายหาดก็ เยอะแยะนะครับก็เป็นที่รู้จักของชาวไทยชาวต่างชาติในการที่จะมาท่องเที่ยวพักผ่อนกันนะ หาดหลักๆนะครับก็จะมีหาดจอมเทียนด้านหน้านี่คือลงไปหาดจอมเทียนนะครับแล้วก็มีหาดพัทยาใต้พัทยากลางพัทยาเหนือประมาณนั้นนะ แต่วันนี้จะไป ชมยังหาดลับๆซึ่งเป็นหาดที่แบบ เงียบๆนะเงียบหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อน โอเคครับนี่ด้านหน้านี่ เลี้ยวซ้ายไปนี่จะไปทางหาดจอมเทียนนั่นเนี่ยทางนี้นะครับด้านหน้า ส่วนผมจะเลี้ยวไปทางขวา จะเลี้ยวขวาไปนี่ไงครับนี่จุดนี้ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ดงตาลพัทยาบีชอ๋อหาดดงตาลครับนะแถวนี้ นี่ไงนี่ครับนี่หาดดงตาลนี่ครับ ไว้หาดแรกก่อนแล้วกันหาดดงตาล <laughs> นะไม่ใช่หาดยินยอมนะ หาดดงตาลก็นี่ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะโอ้น้ำลงวันนี้ นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ลงไป เดินชมนะครับนะแต่ว่าก็จะเก็บ ภาพเก็บบรรยากาศแล้วกันเนาะ นี่ไง ตรงนี้ก็เรียกว่าหาดดงตาลนะครับนะ แม่บรรยากาศดีลมพัดเย็นสบายกันเลย ตอนนี้ก็ประมาณสัก3 โมงจะครึ่งแล้วนะครับนะ นะ ก็หาดดงตาลก็เป็นจุดหนึ่งที่อาจจะไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันสักเท่าไหร่ก็จะมีแบบว่า นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะมานั่งมาเดินชมบรรยากาศกันครับนะ โอเคนะครับณจุดนี้เรียกว่าหาดดงตาลนะครับจะไปกันต่อดีกว่า ไปกันต่อกับหาดยินยอมนะครับนะ หาดยินยอมนี่เข้าไปด้านใน ตรงไปด้านในนะ ก็ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนนะครับนะ ฤดูร้อนที่ผ่านมาเดือนผ่านมาเมษาก็ร้อนมากนะครับปีนี้ ส่วนฤดูฝนปีนี้ก็ ตั้งแต่วันที่ ตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมต้นมาเนี่ยก็ฝน รู้สึกว่าจะตกชุกอยู่เหมือนกันนะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะทิ้งช่วงไปสัก 3-4 วันแล้ว ก็เลยเห็นบรรยากาศดีๆท้องฟ้าแจ่มใสก็ออกจากบ้านออกจากที่พักมา ขี่ท่องเที่ยวนะไม่ไกลมากนะครับ มาชม บรรยากาศ กันสักหน่อยดีกว่าว่า พัทยานะครับ เดือน ตอนนี้สิ้นเดือนแล้วนะสิ้นเดือนพฤษภาแล้วนะจะเข้าเดือนมิถุนายนแล้วนะครับว่า บรรยากาศ ผู้คนนะครับนักท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างก็ถือว่า นักท่องเที่ยวก็ยังพอมีอยู่นะ อาจจะไม่เยอะเหมือนช่วง มกรากุมภามีนาอะไรอย่างเงี้ย นะครับแถวนี้จะเป็นเหมือนกับว่าแบบหาดแบบ ผู้คนจะแบบไม่มากเท่าไหร่นะ อาจจะไม่ค่อยพลุกพล่านนะครับแต่ก็แบบ จะเน้นแบบมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะ จะมานั่ง เก้าอี้นั่งโต๊ะตรงร่มตรงริมหาดกันนะครับแล้วก็สั่ง อะไรมารับประทานกันนะครับนะ ฝั่ง นี้ครับฝั่งขวามือนี่คือสวนน้ำพัทยาปาร์คอ๋อ ใช่ไหม สวนน้ำพัทยาปาร์คนี่ไงนี่หาด นะเนี่ย เดี๋ยวนี้เขานิยมทำหาดแบบนี้เนี่ยเขาเอาทรายมาถมลงไปนะ ให้เป็นพื้นที่หาดกว้างๆเข้าไป นะครับนะ นะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจได้มาเที่ยวยังเมืองพัทยาก็ยังมีจุด ที่น่าท่องเที่ยวอีกหลายแห่งนะครับที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะ หาดยินยอม ตรงไหนวะ แต่แถวนี้ก็รู้สึกว่าจะมี วิวที่สวยงามนะ แถวนี้เป็นโรงแรมนะครับนะ โรงแรมแล้วก็เปิดหน้าโรงแรมก็ลงมาชายหาดเลย ตรงนี้น้ำลงเห็นโขดหินนะครับ แถวนี้หรือเปล่าเนี่ยที่ว่านี่ไง อะไรนะ เนี่ยแถวเนี้ยเนี่ยที่ถนนมันเป็น เอ๊ะผมเดี๋ยวก่อนผมจะสึกจะ หลงซะแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อน ตรงนี้ก็เรียกหาดอะไรยังไม่แน่ใจ เดี๋ยว นะเดี๋ยวผม ลองเดินไปชมกันหน่อยดีกว่าไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันหาดยินยอมหรือว่า หาดพระตำหนักหรือเปล่านะเดี๋ยวสักครู่นะครับนะ ก็สรุปว่าณจุดนี้ก็เรียกว่าหาดยินยอมนั่นเองนะครับนะถึงแล้ว นะเดี๋ยวตรงไปนั่นก็ไปออกทางถนนที่จะพาไปยังหาด พระตำหนักซึ่งจะเลยไปอีกหน่อยนึงนะครับ อ๋อตรงนี้เองเขาเรียกว่าหาดยินยอมนะ นะเพื่อจะเห็นว่าน้ำทะเลลงนะตอนนี้ แล้วก็ คลื่นลมไม่แรงมากนะสบายๆเลย แต่แดดอาจจะแรงนิดนึง นะท้องทะเล ไปครับไปเดี๋ยวไป เดินชมกันสักหน่อยดีกว่าบริเวณหาดยินยอม นะก็ด้านหน้านี่ก็เป็น เก้าอี้โต๊ะร่มนะครับนะสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเช่านั่ง พักกันนะ มาช่วงนี้ก็จะดูแดดร้อนหน่อยนะ ส่วนมากทางลงมายังหาดจะเป็นแบบ เป็นซอยนะครับซอยเล็กซอยน้อยจะ ผ่านโรงแรมก็มาลงทางชายหาด นี่ จะเห็นว่าบรรยากาศดูเงียบนะไม่มี นักท่องเที่ยวเท่าไหร่ นะเห็นว่าด้านหน้าจะเป็นโรงแรมเป็นพวกคอนโดนะ โรงแรมคอนโดจะเยอะนะครับแถวนี้ ด้านหน้านี่จะ สุดหาด นะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับร้อนมาก แม่ดูดิ นะน้ำลงนะวันนี้น้ำลง นะก็ลงไปชมโขดหินกันได้ ไปทางนี้สิ เนี่ยดูชาวต่างชาติก็เอามอเตอร์ไซค์มาจอดแล้วก็ นั่งรับแดด <laughs> ตาก อาบแดดกันทีเดียว นะครับ เดี๋ยวลงไปเดินด้านล่างเลยดีกว่า ก็เป็นอีก ชายหาดหนึ่งนะครับนะของ บริเวณพัทยานะครับ นะที่ผมเดินเข้ามาขี่มาก็ตรง จุดตรง แยกตรงแรกก็เป็นหาด ตรงตาลนะครับนะแล้วก็เข้ามาที่หาดยินยอม นะด้านหน้านี่น้ำกำลังลงนะ ก็จะมีพวกโขดหินอะไรไป โอเค นะครับนี่ด้านจุดนี้ก็แบบว่าเป็น ไม่ใช่เป็นชายหาดทรายนะเป็นพวกโขดหินนะครับนะ ก็ดูสวยงามไปอีกแบบเนาะ นะก็มีนะ คนมาตกปลากัน ไกลๆนู่นน่าจะเป็นเกาะล้านหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่เกาะล้านอยู่นู่น เอาเป็นว่าคงจะประมาณนี้เนาะสำหรับ สองจุดนะครับนะที่หาดดงตาลแล้วก็หาดยินยอมนะแถวนี้ ก็พาเพื่อนๆมา ชมมาดูว่ามันเป็นยังไงแล้วกันเนาะ นะแดดจะร้อนหน่อย ไอ้ขาวๆนี่มันอะไรครับเนี่ยหอยอ่ะ เนี่ยเปลือกหอย เนาะเปลือกหอยทั้งนั้นเลยครับเนี่ย ดูสิ เปลือกหอยนั่นเลย โอ้โหเต็มเลยอ่ะ เนี่ยหอย เปลือกหอยแต่มันไม่มีเนื้อเปล่าเนี่ย มันมีตัวเปล่า ดูสิ น้ำมันลงอะนะ โอ้ดูนะ หอยปูนี่ปูตัวเล็กๆครับ นี่มันเปลือกหอยหอยอะไรเนี่ย เหมือนคล้ายๆหอยนางรมเนาะ โอ้มันติดกันเป็นเหมือนแบบซากฟอสซิลหอยเลยนะ ว่ากันไป นะก็สำหรับเวลาน้ำลงนะก็ลงมาเดินเล่นกันได้มีปูตัวดำๆนะ นะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะไปยังอีกหาดหนึ่งนะครับเดี๋ยว หาด พระตำหนักนะครับน่าจะเป็นจุดนู้นนะ นู้นไป สำหรับหาดยินยอมก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปยัง น่าจะเป็น วัดพระใหญ่นะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมขอ แก้ไขหน่อยนะครับ <laughs> จุดที่ผมเดินไปถ่ายคลิปเมื่อสักครู่เนี้ยตรงนั้นเขาเรียกว่าหาดพระตำหนักนะครับนะ ส่วนหาดยินยอมเนี่ยมันอยู่ตรงนู้นนะตรงนี้เอง หาดดงตาลหาดยินยอมแล้วก็มาไปหาดพระตำหนักนะ <laughs> อาจจะผิดพลาดไปนิดนึงนะครับนะ มันอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ โอเคครับเดี๋ยวไปยัง เป็นวัดนะวัดอยู่บนเขาบนเนินเขานะครับนะ ซึ่งวัดนี้ก็ ผมน่าจะเคยพามาแล้วหรือไงเนี่ย เดี๋ยวผมกำลัง งงกับเส้นทางว่าเขาให้วิ่ง ยังไง วิ่งย้อนไปได้ไหม ก็เมืองพัทยานะครับก็มีเส้นทาง ซอกแซกมากมายนะที่จะ ไปยังชายหาดไปยัง สถานที่ท่องเที่ยวโรงแรมรีสอร์ทเนี่ยมันมีเส้นทางเยอะมากเลย บางทีเราก็อาจจะสับสนแล้วก็บางทีทางเขาอาจจะให้วิ่งแบบ ทางเดียวทางสวนอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็วิ่งมา